สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเร้าเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับเร้าเตอร์ใส่ซิมนะครับเป็น สี่ จี LTE Router นะครับรองรับ สี่ จี ทุกค่ายนะครับทุกเครือข่ายเลยนะครับ อยู่ในมือผมนะครับเป็น TP-Link โมเดล TL-MR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับหรือว่า เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ รองรับความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับ โอเค อันนี้กล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ ผมจะเก็บกล่องบรรจุภัณฑ์ไว้ก่อนนะครับ มาดูเจ้า TP-Link กันเลยนะครับ อันนี้ผมประกอบไว้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีเสาสัญญาณ สอง ตัวนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ ก็จะมีพอร์ต power นะครับ พอร์ต แลน สอง พอร์ตนะครับ พอร์ตหนึ่งจะเป็น แลน และ แวน นะครับ สามารถใช้เป็นโมเดล อ่า โมเด็มในการกระจายสัญญาณได้นะครับ แล้วก็ปุ่มเซตสัญญาณนะครับ แล้วก็ช่องใส่ซิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ นาโนซิมนะครับ เป็นแบบซิมเล็กนะครับ ผมเล็บยาวขออภัย จะแกะยากนิดนึงเดี๋ยวขอเข็มจิ้มซิมนะครับ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นซิมขนาดเล็กนะครับ เป็นซิมขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโมเดลรุ่นเก่านะครับ จะต้องใส่ถาดใส่ซิมแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าโมเดลตัวใหม่นะครับ ฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่เนี่ย เราใส่เป็นนาโนซิมนะครับ ขนาดเดียวกันกับโทรศัพท์ที่เราใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องหาถาดแปลงนะครับ ขอกดซิมสักครู่นี่ครับ ล็อกเรียบร้อยนะครับ อ่ะนะครับ สเปคด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้อะแดปเตอร์นะครับ เป็นแบบ เก้า โวลต์นะครับ ขนาด ศูนย์จุดแปดห้า แอมป์นะครับ นี่ครับดูที่บาร์โค้ดจะระบุไว้ชัดเจนนะครับ อี ยู สแลช สองจุดศูนย์ หมายถึงว่าฮาร์ดแวร์นะครับ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของเจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นแบบโมเดลตัวใหม่นะครับ เป็นแบบ สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่แถมมาในกล่องนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมได้ทำการแกะมาแล้วนะครับ แล้วก็มีสายแลนแถมมาให้ หนึ่ง เส้น ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ นี่ครับ ในกล่องก็จะระบุไว้ชัดเจนนะครับ เป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ เห็นไหมครับ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สำคัญนะครับ เวอร์ชันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า รุ่นที่ฮาร์ดแวร์ ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ เนี่ยจะไม่สามารถ สั่งงานนะครับ หรือว่าทำการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ต้องเป็นฮาร์ดแวร์เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ จะทำการ สั่งงานนะครับ เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ นี่ครับ แอปพลิเคชันของเขาจะชื่อนี้นะครับ Tether หรือว่า Tether นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store หรือ Play Store นะครับ เน้นย้ำนะครับ เป็นฮาร์ดแวร์เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ขึ้นไป ถึงจะสามารถเชื่อมต่อแอป แล้วก็สั่งงาน setting ตั้งค่าผ่านแอปได้ ถ้าต่ำกว่า สองจุดศูนย์ ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือสายแลนนะครับของเร้าเตอร์ ถึงจะสามารถเข้าไปเซตค่าได้นะครับ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ไม่สามารถใช้งานผ่านแอปได้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำนะครับให้ซื้อผ่านร้านค้าทางการของ TP-Link นะครับ หรือถ้าจะสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายก็ลองสอบถามดูว่าเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ขึ้นไปหรือไม่นะครับ ถ้าต่ำกว่าก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ แค่มันจะไม่สามารถ เชื่อมต่อแอป ไม่สามารถสั่งงานหรือ setting หรือ reset ผ่านแอปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวลิงก์การสั่งซื้อยังไงร้านค้าทางการเนี่ยผมจะแปะให้ในรายละเอียดของ วิดีโอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบใช้งานเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ผมได้ทำการ ใส่ซิมอินเทอร์เน็ตของ เอ็น ที เข้าไปแล้วนะครับ เป็น ซิมเน็ต Unlimited นะครับ แต่ว่าไม่สามารถโทรออกได้นะครับ เป็น ThunderNet ที่ผมเคยได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยว ต่อสาย power นะครับ แล้วก็ มาลองใช้งานกันเลยนะครับ อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์นะครับเพื่อนๆ ถ้าจะเอาไปใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ก็ ต้องมี step down นะครับ เพื่อทำการ ลดแรงดันไฟนะครับ ให้เหลือ เก้า โวลต์ ใส่ สิบสอง โวลต์อาจจะเกิด over นะครับ แรงดัน over อาจจะเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวรอระบบทำการ เซตค่าสักครู่หนึ่งนะครับ ทำการรีเซ็ตสักครู่นะครับ ก็ปุ่ม power นะครับกำลังกระพริบนะครับกำลังเปิดใช้งานนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ การเชื่อมต่อพอร์ตแลนนะครับ แล้วก็ขวามือขีดๆก็จะเป็น สัญลักษณ์บอกความแรงของสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ เดี๋ยวรอระบบทำการ ค้นหาสัญญาณสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับ ระบบทำการ ค้นหาสัญญาณเรียบร้อยนะครับ สามขีดเต็มเลยนะครับ ถือว่าตัวนี้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ค่อนข้างดีนะครับ รับสัญญาณโทรศัพท์ได้ดีมาก เพราะว่าผมมี TP-Link อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น เก่ากว่านี้นะครับ แต่ว่าเป็นแบบ Dual Wi-Fi นะครับ ก็รับสัญญาณได้ประมาณแค่สองขีดเองนะครับ ที่ห้องผมนะครับ ตัวนี้ได้สามขีดเต็มเลยนะครับ สัญลักษณ์ต่อสายแลนนะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ สัญลักษณ์อินเทอร์เน็ต Power นะครับ อ่ะ โอเค เมื่อเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต่อผ่านพอร์ตแลนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบเข้าหน้าตั้งค่าให้เพื่อนๆดูนะครับ เข้าหน้า Setting ของ TP-Link นะครับ โอเคนะครับ เข้าได้เรียบร้อยนะครับ หน้าตั้งค่าอินเทอร์เน็ตของผมนะครับ มาดูนะครับความแรงของสัญญาณนะครับ ขอซูมก่อนนะครับ นี่ครับ ความแรงของสัญญาณคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลบเก้าสิบสี่ ดี บี เอ็ม นะครับ เครือข่าย สี่ จี LTE ของ เอ็น ที Mobile นะครับ แบนด์ สี่สิบ นะครับ หรือว่า คลื่นความถี่ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง speed test ให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาดู คุณภาพของสัญญาณกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทดสอบกันเลยครับ อันนี้เป็นซิมแบบ Unlimited นะครับ ความเร็วสูงสุดน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนะครับ แต่ว่า คุณภาพสัญญาณนะครับของอินเทอร์เน็ตมือถือก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ แต่ก็ใช้งานได้ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ผมได้มีโอกาสได้รีวิวซิมนี้ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดไป ดูย้อนดูในวิดีโอ คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับของ เอ็น ที Mobile นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซูมให้ดูนะครับ ขยายหน้าจอนิดนึงนะครับ อ่ะนะครับ มาดู ความ แรงของสัญญาณนะครับ Test Speed ดาวน์โหลดได้สูงสุด สิบหกจุดห้า ค่าเฉลี่ย Average สิบสาม นะครับ ส่วนอัปโหลดประมาณ สามจุดสี่ นะครับ ค่าเฉลี่ย สามจุดสาม ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับสำหรับการทดสอบหรือว่ารีวิวเจ้าตัว TP-Link เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองกดเข้าไปดูสั่งซื้อสินค้าได้ในรายละเอียด เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นร้านร้านค้าทางการของ TP-Link นะครับ ที พี Official นะครับ ผ่าน Shopee Mall นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ มีข้อติชม ขอคำแนะนำหรือปรึกษาแลกเปลี่ยนพูดคุยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลย ก่อนจากกันไปยังไงก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ